เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม KN ศูนย์ เจ็ด เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับเกม ONEPUNCHMAN The Strongest นะครับผมก็วันนี้ผมก็มี ไอ ดี ที่จะมาขายนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ของผมเองนะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะซื้อนะครับผม ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปตอบนะครับผมก็ มาดูรหัสของผมกันเลยครับพลังลบก็อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ห้าร้อย สี่นะครับผมก็ นี่นะครับผมตัวละครหลักๆเลยก็จะเป็นอะตอมิกนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ ทีมหลักของผมก็ตัวละคร พลังสองแสนขึ้นนะครับผมก็ มีตัวหนึ่งนะครับผมที่หายากมากๆในเกมนี้นะครับผมผมก็มีนะครับผมนั่นก็คือ เมลซาการ์ดนะครับผมผมก็มีนะครับผมก็ มาดูฮีโร่ เอส เอส อาร์ ที่ผมมีเลยนะครับผมก็จะมี โซนิกราชาทะเลลึก พุริพุริซันเนอร์นะครับผมราชาใต้ดินซูเปอร์ดาร์กไซด์นะครับผมแล้วก็ แทงท็อปนะครับผมอาชูล่าเด็กนะครับผมแล้วก็เมลซากานะครับผมแล้วก็วัคซีนแมนนะครับผมแล้วก็อะตอมิกนะครับผมก็ มีประมาณ สิบนะครับผม สิบเอ็ด ตัวนะครับผมก็มีประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับผม เอส เอส อาร์ นะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากจะซื้อรหัสนี้นะครับผมก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม และผมจะไปตอบนะครับผม ผมขายในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม รหัสนี้เลยนะครับผมคือมันถูกมากๆนะครับผมผมเติมไปเยอะนะครับผมนี่คือถูกมากๆนะครับผม ผมขายในราคา หนึ่งพัน บาทครับผม เอส เอส อาร์ สิบเอ็ด ตัวนะครับผมแล้วก็มีเพชรที่ผม เติมไว้นะครับผมอยู่ที่ เจ็ดพัน เพชรนะครับผมผมขายในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ปักหมุดไว้เลยครับผมบอกว่าจะซื้อนะครับผมแล้วผมจะไปตอบนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย